ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน วิธีเติมบุญใหม่ที่ง่ายและได้ผลที่สุด เราไม่ควรปล่อยให้วันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปโดยการกินบุญเก่า ใช้บุญเก่าไปเรื่อยๆ เพราะบุญเก่าใช้ไปก็มีวันหมด เมื่อบุญหมดหรืออ่อนกำลังลง บาปก็ได้ช่องส่งผล ทำให้เราเจอแต่เรื่องไม่ดี เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย เงินทองขัดสน หมดยศ หมดตำแหน่ง หรือแม้แต่คนที่เคยรักก็หมดรัก ฉะนั้นเราต้องสั่งสมบุญใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน และบุญใหม่ที่เราจะสั่งสมได้ง่ายที่สุด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรเลย ก็คือการนั่งสมาธิเจริญภาวนา ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน และจะทำมากเท่าไหร่ก็ได้ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่เราสามารถตรึกได้ทั้งนั่งเดินยืนนอน โดยไม่จำกัดเวลาและสถานที่ ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้เป็นประจำสม่ำเสมอ นอกจากจะเป็นการเติมบุญในตัวให้เพิ่มขึ้นแล้ว สักวันเราก็จะเข้าถึงองค์พระภายใน หรือการบรรลุธรรมจนได้ หากเป็นเช่นนี้ ชีวิตเราก็จะปลอดภัย ไม่ว่าวิบากกรรมจะมาตัดรอนชีวิตเราแบบไหนก็ตาม เราก็จะไม่กังวล เพราะการปฏิบัติธรรมนี่แหละ จะช่วยให้เราไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ดังนั้น การเข้าถึงธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะหากไม่เข้าถึงธรรม ถ้าชาตินี้เราเกิดมาลำบาก ก็ลำบากฟรี ถ้าเกิดมายากจนก็ยากจนฟรี หรือถ้าเกิดมารวยก็รวยฟรี ในทางปฏิบัติที่ถูกต้อง เราควรแบ่งเวลาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพ แล้วเราต้องแบ่งเวลานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมด้วย เพราะการนั่งสมาธิเป็นการสั่งสมอัธยาศัยแห่งการบรรลุธรรมข้ามชาติ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการเข้าถึงธรรมในชาติต่อๆไป ถึงแม้ว่าเราจะทำบุญมากเท่าไหร่ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรม ก็ไม่เข้าถึงธรรม หรือแม้เราจะรักษาศีลมากแค่ไหน ถ้าไม่ปฏิบัติธรรม ก็ไม่เข้าถึงธรรม เราจะต้องปฏิบัติธรรมเท่านั้น จึงจะเข้าถึงธรรม และต้องทำอย่างถูกหลักวิชาด้วยนั่นเอง